ขึ้นจนกว่าจะรู้จักกันอ่ะ ก็มาสิครับไม่ได้กลัวอยู่แล้ว มา ก็มาสิ โอเคช็อตนี้ก็ จัดมากับรางวัลก้อนโต 1,200 โอเคก็สวัสดีวันนี้ก็มาเจออะไรกับช่อง นินจา ชาแนล กันทุกคนวันนี้มาอยู่กับเกม For the Rabbit นะกระต่ายแห่งโชคลาภอะไรประมาณนี้เลยนะทุกคน ทุนเราอยู่ที่ 4,800 ก็ พกมาทุน500นะเมื่อกี้นี้เลยนะไปบวกเกมสาวทำถือแอคทิกมานะ แอคทิก ไปตามกันได้เลยนะทุกคน วันนี้ก็จะมา จัดกระต่ายน้อยโดเรมี่ให้ดูสวยๆงามๆก่อนจะไปรับชมคลิปกันยาวๆก็เลยอย่าลืมกันฝากไลค์ก็แชร์ที่สำคัญนะคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามอะไรทั้งสิ้นนะโอเค เกมนี้ก็ไม่มีซื้อ scatter อะไรทั้งสิ้นนะอยากได้ก็ต้องปั่นเอาเองนะใช้ฝีมือสักหน่อยโอเคแล้วขอเปิดโทโบหน่อยนะ แล้วก็จัดเปิดหัวด้วย bet 10 บาท ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เกมนี้ก็ยังไม่เคยแตกบูหวาอะไรประมาณนี้เลยนะก็จะมาจัดให้ดูว่ามาของจริงมันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยผมจะไต่ bet ไปเรื่อยนะเดี๋ยวดูก่อนว่า bet 10 บาทมันจะเป็นยังไงนะทุกคน โอเค bet 10 บาท เงียบนะเงียบนะผมขออนุญาตขึ้นเป็น bet 20แล้วก็จัดต่อไม่รอแล้วนะทุกคน เอาแบบสวยๆงามๆเลยโอเคติดเนาะติดว่ากับ bet 20ไม่ติดอ่ะทุกคน มามันหลอกเราอะ หลอกนี้ไม่ได้นะโอเคเป็นยังไง เหมือนเดิมเว้ย อย่ามาหลอกกันอย่างนี้นะไม่ดีหรอก โอเค3ทีติดแล้วนะ เอ้ยดูดิทุกคน โอ้โหไม่ได้อ่ะ โอ้ เสียดายมากเลยนะ ไม่เข้าให้สักทีนะ โอ้โหช็อตนี้จัดมา320นะ เดี๋ยวผมจะตายแบบเป็น30แล้วนะ ตายไปเรื่อยอ่ะอยากรู้ว่าหมูหรือจ่า Scatter จ๋าพี่มาแล้วจ้าเข้าฟรีหน่อยดิพวก โอ้กระต่าย ไม่เห็นนำโชคอะไรให้เลยวะโอ้อุตส่าห์เชื่อเนี่ยเนาะ ทุกคนมาว่ะทุกคน ไป30มันก็หลอก โอ้โหช็อตนี้ก็จัดมารางวัลก้อนโต870 บาทถ้วนนะ ก็ยังดีไว้ยังคืนอ่ะนึกว่าไม่คืนให้ แย่นะผมแย่นะ เอ้ย <coughs> ผมขอ จะบอกจะขึ้น bet นะ ผมขออนุญาตขึ้น bet แล้วกัน โอ้มัน scatter มันเฉียวๆนะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน ขึ้นจนกว่าจะรู้จักกันอ่ะ ก็มาสิครับไม่ได้กลัวอยู่แล้ว มา ก็มาสิ โอเคช็อตนี้ก็ จัดมากับรางวัลก้อนโต 1,200ก็ยังได้อยู่นะทุกคน ยังไม่ขาดทุนสักเท่าไหร่นะ แต่มันไม่มาให้เราเลยนะทุกคน เอายังไงดีวะ จะสู้หรือพอแค่นี้โอเครับมา400ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้ก็ บวกมา400นะ กับ bet 40พอจุน Rabbit นะกระต่ายน้อย กับค่าย PG อย่าลืมกันนะฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยทุกคน โอเค ช็อตนี้ก็ จัดมากัน รางวัลก้อนโต800นะ scatter มันเข้ายากว่ะทุกคน โอเครับไปอีก200บวกมา1,000แล้วนะ ผมขออนุญาตขึ้นเป็น bet 50นะ แล้วจะทดสอบกันเลยว่ามันเป็นยังไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ตอนนี้เราบวกอยู่นะกำไรอยู่นะโอ้ได้รับไปอีก200ตอนนี้กำไรเห็นนะ แต่ scatter มันมาหลอกเราอย่างเดียวเลยยังไม่เข้าให้เราสักทีเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะว่ามันจะเข้า ก็ลุ้นอยู่ว่าให้มันเข้านะทุกคน ถ้าไม่เข้าก็ต้องเข้านะ โอ้โหเสียดายมากเลย โชว์ไปสวย โอ้โหทุกคน โอเครับมา600ไอ้บ้าบอคอละครังจริงเลยเชียว เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ติดว่ะ เฮ้ย มันหลอกว่ะทุกคน เฮ้ยใช่เหรอ หลายทีนะ ก็ฝากไว้ด้วยกับช่วงเวลานี้ Fortune Rabbit กระต่ายน้อยแห่งโชคลาภนะทุกคน โอเคเข้าสักที bet 50นะ บ้าปั่นจนกว่าจะเข้าอ่ะ เหลืออีก ได้8หมุนนะ โอเค รับมา125ขอแบบใหญ่ๆได้ไหม โอ้โหสวยก็ได้อยู่นะ รับมา700อะไรก็ ขอไม่ฟรีนะขอได้ทุกตาก็ยังดีอ่ะได้น้อยแต่ได้นะ รับมาแล้ว เราบวกกัน1,000แล้วนะ โอเค เหลืออีก2หมุนนะโอเค 1,500แล้วทุกคน โอ้ยไม่ได้ หมุนสุดท้าย โอ้โหเรียบร้อยโอเค scatter รอบนี้ก็จับมา 1,500นะ กับ bet 50เราก็บวกมาประมาณ 2,000 นะทุกคนกับเกม Fortune Rabbit กระต่ายน้อยแห่งโชคลาภก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง นินจา ชาแนล แล้วทุกคนแล้วจะมาจัดให้ดูกับช่วงเวลาแตกใหม่นะจุ๊บจุ๊บ
Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung dadi suwung. Telak garing rasane kaya lagi digulung. Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung.